นี่แหละคือต้นฉบับเด้อ จำไว้เด้อผ่องศรี <laughs> บ้านเฮาก็มีแต่ส่วนมากก็ปักต้นเดียวกัน แต่มื้อนี้เพิ่นปักต้นไผต้นมัน มีบักพร้าวผู้ละต้น นี่แหละของแท้ นี่เพิ่นจะว่าบุญกฐิน กฐินนี่คือการสร้าง สร้างของไผของมัน แล้วมาร่วมกันอยู่วัด เพิ่นว่าบุญสามัคคี มหาสามัคคีเด้ เป็นกฐินสามัคคีก็แม่น เป็นองค์เป็นเหนียงใหญ่ก็มีผู้เป็นองค์เป็นเหนียงอยู่เด้ ก็คือพ่อบ้านสะพานเมืองของเฮาเพิ่นเว้าไปนั่นคือท่านนายอำเภอ นั่นคือเพิ่นองค์ใหญ่ พี่น้องเฮาก็สมทบเข้ามาอีกเป็นต้นเป็นต้น นี่ล่ะเพิ่นจะว่าหมั้นแก่น ในเมื่อเป็นบุญเป็นงานขึ้นมาแล้วจังซี่เนาะแม่เนาะ คุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน ตลอดคณะกรรมการเบิดสู่กลุ่มสู่ฝ่าย ว่าเฮ็ดจังใดว่าซั่นว่า เฮ็ดจังใดกองบุญของเฮามื้อนี้จังสิคึกสิคืน คืนนี้สิม่วนยิน น้องผัดว่าเอาจังซี่ พี่ผัดว่าเอาจังซั่น เว้ากันม่วนนวลในหู สิดูหนังหรือฟังลำแล้วแต่ใจแม่ยายเฒ่า ลาวว่าเอาหมอลำคู่ คันดูหนังบ่เป็นท่า ลาวว่าได้อีแม่ก็ได้ โซตกลงเลยว่าจ้างทองอินน้อย ให้ซอยงาน แล้วผู้บางคนต่อนกเอ้ย ผู้ลางคนได้ผ่องศรี ผู้บางคนเพิ่นเว้าอ้างมันสิม่วนพอปานใดว่าซั่นว่า ผู้บางคนเพิ่นเว้าอ้างมันสิม่วนพอปานใด ใครแต่เอาดนตรีมาเสพกันขันท่า คันลำก่อนเศร้าเศร้าหน้ามันหิวนอนตาเธอ เดิกเดิกมาไผสิเฝ้าของบุญเจ้าแน่ละยาย คันแม่นเอาดนตรีซิ่งเดิกเดิกมา มันจังม่วนพะนะว่า ส่วนขี้เหล้าเต้นหน้าฮ้าน ส่วนแม่ครัวเต้นหน้าฮ้าน จานคำบงได้ส่งเสียง ส่วนว่าพ่อใหญ่เมียงลาวผัดว่าให้เศร้าเศร้า สูอย่ามาเถียงกันเรื่องงานกูขอร้อง มันสิเสียงานถิ่มศรัทธาเพิ่นสินาย เพิ่นสิจ้างแนวใดแล้วแต่ใจเพิ่นถอนศรัทธาแท้แต่สิเอา อย่าไปซ่าคำเว้า ซุมคนเมาบ่เป็นท่า ตามแต่ใจศรัทธาผู้ไปหาว่าจ้างงานนี้ให้ม่วนพอ งานกองบุญ งานกฐินกระจันจอไก่มอดอกมาถึง เอาแนวใดก็เอากันมาเสพงานบุญจอ ตกลงเอาทองอินให้ ตกลงเอาทองอินให้ ได้มาลำนกอาด คุณแม่เอ๋ย คุณพ่อเอ๋ย ให้ผมมาต่อโซ่เงินจ้างว่าค่าแพง คุณพ่อเสียบาทแบงค์ คุณแม่เสียบาทแบงค์ บ่ตะนีฮอดเงินคำ ผมผู้ลำฉลองบุญขอยกคนไว้ย่อยอง สมกับเงินทองจ้างศรัทธาบ่ตะนี สาธุเด้อสาธุนี้ให้อุ่นอยู่ว่าทรงสู้ กุศลทานในซอยโยให้ยาพ่อนั้นสุขี กุศลทานในซอยโยให้ยาแม่นั้นสุขี ให้แม่มีความสุข ให้พ่อมีความสุข มั่งมนเจ้าคุณคำ ถือว่าลำคืนนี้เป็นคืนดีมหาฤกษ์ ถืกด้วยอุตตมลำ ให้นำเจ้าว่าเฟื่องฟู คนพ่อได้ลูกเต้า คนแม่ได้ลูกเต้า ขอให้ได้ผู้